อย่ามันล้ำเขตเข้ามาเด้อลูกพี่เด้อ โอ้ น้ำนี่คือไหลเลย มันล้ำเขตเข้ามานะลูกพี่นะ เขตใส่เขตเชือกฟางแดงๆ เลย มันจะเห็นเชือกฟางแดงๆ เราไล่ดิน ไล่น้ำมาก็ได้ ไล่น้ำแล้วเอาดินลง ขาดหลายดอกดิน เพราะมุมนี้ยังบ่ถึงนี่ มุมนี้ยังบ่ถึงนี่ ยังบ่ถึงเชือกฟางนี่ เนี่ย ปกติแดงๆ ขาดมุมนี้ เติมอีกเยอะ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องชาวยูทูบออนทัวร์ครับผม ยังอยู่กับคุณปู่เหมือนเดิมนะ คุณปู่สู้ซ่า คุณปู่สายควัน เบิ่งเทคนิคลูกพี่แล้วไล่น้ำ ไล่น้ำไล่ดิน โอ้ ควันหลายแท้ลูกพี่ ควันทำไมเยอะแท้คุณปู่ ได้กินน้ำมันยี่ห้อหยังวะนี่ ได้กินของยี่ห้อ ได้คือควันหลายแท้ อยู่มาลูกพี่ แล้วจะปูไว้ก่อนเลย รอบต่อไปคือเฮ็ดกำแพงแล้วซะก่อนจั่งสิเอาดินมาลง ทำกำแพงเสร็จถึงสิเอาดินมาลง ถึงสิเอาดินมาลง เพราะว่า ลงแล้วกับ มันสิได้ขุดยากอีก ยากแท้ยากขึ้นไปกำแพง เป็นไงพี่ คือยากยากเห็นแล้วว่าติ โซ่สิหลุดบ่พี่ แนวใด อะไรจะหลุด หรือโซ่ตก บ่นะ บ่ตกนะ ไป แค่น้องพี่น้องมีฮ่มยืน ยืนอยู่ป่า ยืนอยู่ป่ายุ่งหน่อย น้ำหลายเด้อพี่น้อง บ่น้ำนิดหน่อยเด้อ น้ำมันเพียงเครื่องแข้งหัวน้ำ คือว่าไหลลงน้ำนี่ ดินมุมบุญอาจสิพอนะดินทั้งมุมทั้งนาแต่มุมที่มันบ่พอดอก บ่มีหยังสิพากพี่น้องเบิ่งเอาโลด แม่นบ่ จักสิว่าจั่งใดนะบ่สิพากว่าจั่งใด ก็เนื้องานก็พากไปเบิดแล้วก็เบิ่งการทำงานของเราไปโลด เดี๋ยวเรา จักหน่อยพาย่างเบิ่งว่ามันเหลือขาดเหลือหลายปานใด เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งมุมพุ่นก็ได้ไปเดินไปเบิ่งมุมพี่ ก็พอเดินได้อยู่ นี่มุมนี้ก็ขาด มุมที่ขาดหายไปพุ้น ไปซื้อกวงกอไผ่พุ้น ต้องเลี่ยมนี่บัดนี้ เอ้า คือสิบิดที่หยังไปใส่ในกล้องก็ได้ นี่มันค้าน อยากนอนที่กล้องก็ได้ ขาดหลายเด้ นี่จากถุงนี่ มุมนี้ไป อู้ ไปหาถุงขาวๆ อีกถุงหนึ่ง เห็นไหม ถุงปกติขาวๆ นะ เห็นไหม ดินที่มันต้องไล่ไปใส่มันถึงกัน มานี่เนาะ มันตรง เนี่ย ตรงเลยนี่ ตรงเป๊ะเลยนี่ บ่ต่ำแล้วก็อีกจัก 200 รถได้บ่ 200 จักสิเต็มบ่เต็ม จัก 200 รถน่าสิได้ดอก จัก 200 รถ โอ้ ยังเลยปู่ โอ้ ที่หยอกโคตรอุดเอาอยู่แท้ ปู่สายควันเนาะ ว่าไงก็คือไล่หน้าดินมาให้มันพอ แล้วกันมางวดสองมันจังบ่ได้ มันสิรถมันสิแล่นฮอดนะ คือถอยเท ถอยเท สิสำบายๆ แน่ ก็ดินมันแน่นแน่ คันคือ คันยังบ่แห้ง คันมาเฮ็ดมันก็เข้ายาก รถหกล้อมันเข้ายาก ก็บ่ถึงจุดหมาย เดี๋ยวไปใส่รถไถดันนะ มันเปลืองงบประมาณไปอีก เป็นไงลูกพี่ เป็นไง เป็นไง เมื่อยบ่ เหนื่อยก็พัก หนักก็วางก่อนเด้อลูกพี่เด้อ เดี๋ยวลูกพี่เราสิวางเด้อ น้ำเดือดบ่ บ่เดือดนะ แนมอยู่ ฮะ ไปคุยกับลูกพี่กันเรา สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะเพียงเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ